สวัสดีครับเช้านี้ก็มาพบกับลุงบุญอีกคลิปนะครับตอนเช้า วันนี้ลุงบุญพาชมจะพามาชมอะไรไปดูกันครับ นี่ครับ วันนี้ลุงบุญจะพามาดูพริกนะครับ ซึ่งก็ปลูกอยู่ในสวนมะละกอ ของลุงบุญนี่แหละครับใกล้ๆบ้าน ซึ่งตามปกติ เพื่อนๆมักจะได้ยินคลิปนะครับซึ่งเขาบอกว่า มะละกอเนี่ยนะครับ ปลูก ในที่เดียวกันกับพริก และก็แตงกวาหรือว่ามะเขือ ไม่ได้นะครับเขาจะบอกว่ามะละกอนี่แหละ จะติด เชื้อราจากจำพวกพริกเพราะพริกเขาจะมีเชื้อราแตงกวามะเขือเนี่ยครับ นี่ครับ มะเขือครับ เขาจะมีเชื้อรา แล้วก็จะนำมาสู่ มะละกอ ลุงบุญจึงได้ทำการ ทดลองดูครับ นี่ครับ ว่าพริกจะ นำเชื้อรามาสู่มะละกอจริงหรือไม่ นี่ครับเพื่อนๆดูครับจะจริงหรือไม่ครับ มะละกอ ของลุงบุญ ใบก็สวยไม่มี โรค เห็นไหมครับเพื่อนๆ ใบก็สวยนี่ครับ กำลังออกดอกนะครับมะละกอ จะจริงหรือไม่ก็ ดูกันครับ ส่วนพริกของลุงบุญครับ ดอกก็เยอะ นี่ครับใบก็เขียวงามสดใสนี่ครับดูดิครับ นี่ปลูกติดกันเลยนะครับนี่มะละกอ และนี่ก็พริกครับ ซึ่งปลูกใกล้กันเลยครับดูดิครับนี่ครับ โคนมะละกอกับโคนพริก ฉะนั้นเพื่อนๆลองคิดดูครับว่าการที่เราปลูกมะละกอ บนกับพริก และก็นี่ครับมะเขือ อยู่ในแปลงเดียวกันครับ มะเขือก็งาม พริกก็งามออกดอกเยอะ มะละกอก็สวย ไม่มีใบจุดใบด่าง นี่เลยครับ จะ เชื่อในสิ่งที่ คนเขากล่าวกัน หรือว่าจะเชื่อในสิ่งที่ เพื่อนๆได้เห็น วันนี้ครับนี่ครับลุงบุญพามาพิสูจน์ ได้เห็นกันชัดๆเลยครับนี่ครับ มะละกอ พริก มะเขือเสียดายแตงกวาลุงบุญไม่ได้ปลูกไว้ครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ก็ดอกเยอะครับ มะละกอก็ใบสวยงาม นี่ครับ มะเขือก็สวยครับนี่ครับ ก็ พิสูจน์แล้วก็เป็นอันว่า ปลูกปนกันได้ครับลุงบุญ คิดว่าปลูกปนกันได้ครับ มันอยู่ที่การดูแลของเราครับนี่ครับ พริกก็สวยงามครับ ใบเขียวสดใส มะละกอก็สดใส ใบไม่มีจุดมีด่าง มะเขือก็งาม หรือจะเป็นเพราะ ลุงบุญ ได้ใช้ปูนขาวโดโลไมต์ โปรยไว้เพื่อป้องกันเชื้อราก็เป็นได้ครับ งดหามได้เพราะรากแตกเยอะเพราะน้ำหมักชีวภาพซึ่งลุงบุญได้ทำให้เพื่อนๆได้ดูกันแล้วครับ นี่ครับ ลุงบุญจะ ทดลองทำด้วยตัวเอง เพื่อเป็นการพิสูจน์ ดูว่าสิ่งที่เราทำ จะเป็นแบบที่ ใครๆก็พูดกัน หรือไม่ว่ามะละกอปลูกปนกับพริกมะเขือและแตงกวาไม่ได้ นี่ครับได้พิสูจน์แล้วครับ อ๋อครับคลิปนี้ลุงบุญก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับก็ อวยพรให้เพื่อนๆ FC จงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับคิดสิ่งใดก็สมดังปรารถนานะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ ก็ต้องกล่าวคำว่า ขอบคุณครับสวัสดีครับ